เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ยอยถม
ไม่ต้องทุบประตูโน่น
ประตู
ที่จะมาทางนี้ได้อยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาทำถนนนี่ยังไงนะ
ไม่ ต้องถามลุงหน่อละเพราะให้ผมให้ลุงหน่อ
ยังอยู่
ไถถนนแล้วพ่อข้างหลัง
ใช่แล้วเขาก็ตัดต้นไม้ไปเยอะแล้ว
ผมก็อยู่
เนี่ยก็ตัด
ปู่ ตัดต้นไม้ไปเยอะแล้ว
ต้นไม้เป็นเรื่อยๆ
ไม่จะทำไม่จะถนน
มันต้องถมอีกหน่อย
เราทิศทางนี่นะ
ครับ
หลวงพ่อก็ไม่อยู่นี่ ก็ไม่รู้เขาทำไม่ทำแล้วเดี๋ยวคุณมาบอกว่าจะ เอาขอนมาดูดทราย มาดูดน้ำอย่างนี้
ดูดในน้ำเสียน้ำเสีย
เสียทีอ๋อออก
จะมีปลาเหมือนกันเนี่ย
มีปลาเยอะ
ปลาเอาไปปล่อยสระใหญ่
ทีแรกผมคิดว่าผมจะเอาปูนขาวมาเทให้อยู่ปูนขาวมันก็ทำให้น้ำใส ปูนขาว
คนชอบเลย ตีหวยบอกรวยรวยรวยอันดี คนชอบรวย จนไม่ได้บอกอย่างนี้ บอกแต่รวยที
ใครอยากได้รุ่นนี้บูชาแล้วก็ได้สมปรารถนาเนาะรุ่นนี้เอามาสร้างเมรุกับสร้างซุ้มประตูปู
เมย์ยังไม่ถมดินเลย
เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ยอยถม
ไม่ต้องทุบประตูโน่น
ประตู
ที่จะมาทางนี้ได้อยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาทำถนนนี่ยังไงนะ
ไม่ ต้องถามลุงหน่อละเพราะให้ผมให้ลุงหน่อ
ยังอยู่
ไถถนนแล้วพ่อข้างหลัง
ใช่แล้วเขาก็ตัดต้นไม้ไปเยอะแล้ว
ผมก็อยู่
เนี่ยก็ตัด
ปู่ ตัดต้นไม้ไปเยอะแล้ว
ต้นไม้เป็นเรื่อยๆ
ไม่จะทำไม่จะถนน
มันต้องถมอีกหน่อย
เราทิศทางนี่นะ
ครับ
หลวงพ่อก็ไม่อยู่นี่ ก็ไม่รู้เขาทำไม่ทำแล้วเดี๋ยวคุณมาบอกว่าจะ เอาขอนมาดูดทราย มาดูดน้ำอย่างนี้
ดูดในน้ำเสียน้ำเสีย
เสียทีอ๋อออก
จะมีปลาเหมือนกันเนี่ย
มีปลาเยอะ
ปลาเอาไปปล่อยสระใหญ่
ทีแรกผมคิดว่าผมจะเอาปูนขาวมาเทให้อยู่ปูนขาวมันก็ทำให้น้ำใส ปูนขาว
คนชอบเลย ตีหวยบอกรวยรวยรวยอันดี คนชอบรวย จนไม่ได้บอกวิธี บอกแต่รวยที
ใครอยากได้รุ่นนี้บูชาแล้วก็ได้สมปรารถนาเนาะรุ่นนี้เอามาสร้างเมนกับสร้างซุ้มประตูปู
เมนยังไม่ถมดินเลย
เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ย่อยถม
ไม่ต้องทุบประตูโน่น
ประตู
ที่จะมาทางนี้ได้ก็เดี๋ยวเขาทำถนนนี่ยังไงนะ
ไม่ ต้องถามลุงหน่อละเพราะให้ผมให้ลุงหน่อ
ยังอยู่
ไถถนนแล้วพ่อข้างหลัง
ใช่แล้วเขาก็ตัดต้นไม้ไปเยอะแล้ว
แล้วผมก็อยู่
เขียนก็ตัด
ปู่ ตัดต้นไม้ไปเยอะแล้ว
ต้นไม้เป็นเรื่ม
มันจะทำไม่ได้ถนน
มันต้องถมอีกหน่อย
เราทิศทางนี่
ครับ
หลวงพ่อก็ไม่อยู่นี่ ผมเราก็ทำไม่ทำแล้วเดี๋ยวคุณมาบอกว่าจะ เอาของมาดูดทรายไป มาดูดน้ำอย่างนี้
ดูดในน้ำเสียน้ำเสีย
อ๋อ เสียทีอ๋อออก
แล้วมีปลาเหมือนกันเนี่ย
มีปลาเยอะ
ปลาเอาไปปล่อยสระใหญ่
ทีแรกผมคิดว่าผมจะเอาปูนขาวมาเทให้อยู่ปูนขาวมันก็ทำให้น้ำใส ปูนขาว
คนชอบรวย ตีหวยบอกรวยรวยรวยอันดี คนชอบรวย จนไม่ได้บอกวิธี บอกแต่รวยที
ใครอยากได้รุ่นนี้บูชาแล้วก็ได้สมปรารถนาเนาะรุ่นนี้เอามาสร้างเมนกับสร้างซุ้มประตูปู
เมนยังไม่ถมดินเลย
เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ย่อยถม
ไม่ต้องทุบประตูโน่น
ประตู
ที่จะมาทางนี้ได้ก็เดี๋ยวเขาทำถนนนี่ยังไงนะ
ไม่ ต้องถามลุงหน่อละเพราะให้ผมให้ลุงหน่อ
ยังอยู่
ไถถนนแล้วพ่อข้างหลัง
ใช่แล้วเขาก็ตัดต้นไม้ไปเยอะแล้ว
แล้วผมก็อยู่
เขียนก็ตัด
ปู่ตัดต้นไม้ไปเยอะแล้ว
ต้นไม้เป็นเรื่ม
มันจะทำไม่ได้ถนน
มันต้องถมอีกหน่อย
เราทิศทางนี่
ครับ
หลวงพ่อก็ไม่อยู่นี่ ผมเราก็ทำไม่ทำแล้วเดี๋ยวคุณมา